สวัสดีครับผมหมูไพศาลนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับจอ Android นะครับที่จะติดตั้งตรงรุ่นกับรถ Isuzu Mu X นะครับปีประมาณ 2015 นะครับจนถึงปี 2019 นะครับตัวนี้ก็ วิทยุเดิมๆนะครับของเขาเนี่ยเป็นจออยู่แล้วนะครับเป็นจออยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีจอเพดานด้วยนะมีจอเพดานเดิมนะครับมี control พวงมาลัยมีกล้องหลังเดิมนะครับคุณลูกค้านะครับก็อยากจะเปลี่ยนเป็นจอ Android ตัวใหม่คุณภาพพรีเมียมนะครับก็เลือกเป็นของแบรนด์ดีคานะครับรุ่น RAM 3 ROM 32 CPU 8 Core นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับรุ่น OEM A950 Small นะครับตัวนี้พร้อมหน้ากาก ตรงรุ่นนะที่เราจะถอดวิทยุเดิมออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นหน้ากากชิ้นใหม่พร้อมจอใหม่เข้าไปแทนที่นะครับแล้วก็มุมองศาเนี่ยพอดีสายตานะครับพร้อมชุดปลั๊กนะครับ ชุดปลั๊กตรงรุ่นนะครับแล้วก็มีชุดปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กต่อสายอากาศตรงรุ่นนะครับปลั๊กแปลงกล้องตรงรุ่นนะครับคือติดตั้งโดยที่ไม่ต้องตัดต่อสายไฟเดิมรถนะครับ รวมไปถึงปลั๊กไฟถอยตรงรุ่นนะครับปลั๊กจอเพดานตรงรุ่นนะครับตัวนี้เราใช้ปลั๊กตรงรุ่นทุกเส้นนะครับแล้วก็ไม่ต้องตัดต่อสายไฟเดิมรถเลยสักเส้นเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าขั้นตอนในการถอดหรือหน้ากากนะครับแล้วก็ติดตั้งเสร็จเนี่ยเป็นไงบ้างนะครับ